แก้ว ไม่เก็บข้าวของจะไปไหนเหรอ
แก้วจะไม่อยู่ที่อื่น ไม่อยู่แล้วที่นี่
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ ทะเลาะกับย่าอ่อนอีกละสิ
คราวนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะ แก้วจะไม่ทน
แหม อะไรกันยะหล่อน ใช้นิดใช้หน่อยเธอเป็นน้ำหูน้ำตาไหลถึงกับเก็บผ้าเก็บผ่อนเชียวหรือ
นี่มันเรื่องอะไรใหญ่โตนักหนาเนี่ย
ก็ถามคุณย่าคุณชายดูสิคะ
ย่าก็แค่บอกว่าให้ช่วยทาสีให้หน่อย กลับปฏิเสธหน้าตาเฉย กล้านักนะ
คือ มันไม่หน่อยนะคะคุณชายใหญ่
ทาสี คุณย่าให้ทาตรงไหนครับ
ก็แค่ให้ทาตัวตึกด้านหน้าแค่เนี้ย
ทาตึก
ทาตึก
ก็แค่นี้แต่แม้มันยังเคยทาได้เลย
แต่ตาแมนเขาเป็นผู้ชายนะครับ แล้วทำไมคุณย่าไม่ใช้ตาแมนล่ะครับ
ย่าใช้ตาแม้นทาตึกหลังอยู่ ย่ากลัวว่าจะเสร็จไม่ทันชายพัดกลับจากนอก ถ้าย่าไม่ใช้คนในบ้านที่มาอาศัยใบบุญเราอยู่แล้วเนี่ย เราจะใช้ใครล่ะ
แต่ดิฉันทาไม่ไหวจริงๆนะคะ กราบลาแล้วค่ะคุณชาย
เฮ้ น่าจะเรตแม่ผู้หญิงสมัยเนี่ยสวยก็ไม่สวย งานบ้านงานเรือนก็ไม่เป็นจ้องจะจับผัวรวยอยู่อย่างเดียว โอ้ยใคร จะเหมือนหนูรตี งานบ้านงานเรือนไม่บกพร่องเหมาะกับชายพัดเป็นที่สุด
ทำไมคุณย่าชอบจับคู่ให้พวกเราเสียจริง เฮ้ย
ดูสิดูทำชายพีนี่ไม่ไหวเลยอ่ะเอา